ไปได้นอนหนึ่ง
โอ้ สับสับยายต้อยเร็วๆ ว่านั่นว่ามันบ่มี คุณงอบักไง
พูดได้นอนหนึ่งเอาอยู่บ่ มาต้ม
ไม่ได้เอาขาด
เอาอะไรไปเจอ ก้นเอาแต่แบบนี้นอน
ก้นสิ
มันเป็นบ่ก้นเบิ่งดู
สองหน่อน่ะ หน่อน้อยกับหน่อใหญ่
ก้นเบิ่งดู
ป๊าดพี่น้อง หน่อไล หน่อไลสดๆ จากทุ่งนา
หาเบิ่งให้อีก
เออเลยสิถูกหัวเจ้า
มันสิเฮ็ดเป็นบ่เต็ม
เลยสิถูกหัวเจ้าของ
หัว
โอ้ นี่ก็หน่อหนึ่ง เอาไว้ให้มันเกิดก่อนดีกว่า ให้มันโต เอาหน่อเดียว
ก้นเป็นบ่ล่ะ
โอ้ย นี่มันต้องขุดลึกกว่านี้นะเนี่ย
คุมล้างไหไม่แล้วเสร็จ
ใส่สมอง
ทำให้ไก่แม่ลูกอ่อนของแกหลุดจากเล้ามาหากินในสวนผักของคุณนายอแมนด้า
จ้ะ
มันพากันมองหาบะเขียเคียสุกเหิม
ระหว่างหน่อไม้กับฉัน อันไหนมันจะ
ถ้าหน่วยไหนออกสีแดงจักหน่อย
ลงก่อน
มันจะพากันไปจิกกิน
อันนี้ก่อนก็จะไม่เอา เอามันดีกว่า เดี๋ยวมีคนมาเอาก่อน
เอาเบิดเลย
หลังจากพากันลักกินมะเขือเคียสุกจนหมดแล้ว
ไง หน้าสาธารณะ
มันก็พาลูกมาเขี่ยคอกๆอยู่ตรงนี้
คนเป็นบ่ได้รู้ เป็นคนบ่เป็นรถเตะ ที่หาเลี้ยงชีวิตเจ้าของรอด
แม่ไก่จะทำหน้าที่เป็นครูฝึก สอนให้ลูกมันรู้จักการหากินเอง เมื่อได้เรียนรู้จากแม่ พวกมันจะเริ่มทำตาม เลียนแบบ นี่ถือเป็นการสั่งสอน
หาพวกข้า
ถ่ายทอดประสบการณ์
เสียมัน
ในการใช้ชีวิตของสัตว์จากแม่สู่ลูกใน
แม่ ไปโกนหยังหม่องนั่น เอากะโกนลงไปลึกๆตัว
ก่อนที่ลูกไก่หลายตัวจะถูกจอนฟอนมาลักกิน ในขณะที่แม่ไก่ก็จะถูกนำไปต้มในเวลาต่อไป
มันเป็นหยังคือเอาเนี่ยแม่แท้ เพิ่นนี่เอาอยู่บ่
เออ ไปโลด มันอันนั้น มันขึ้นกับแหนงมัน มันก็ได้ขึ้นกับราก
อื
อันนี้ก็บ่ขุดให้มันลึกกว่านั้น เอ๊ะ แม่ปวด
อ่ะ มาก้นไปเบิ่งดู
บักหน่วยนาหรือบักเขียบหลงยามหน่วยนี้ ใกล้สุกตาตีบายใหญ่กันเลยทีเดียว
หน่อยหน้าหาบ่อึด หน่อยหาเกา แมงน้อยก็เอาไปยังเคย
ตามันตีคักตีแน่ ตีจนว่าแตกพยะในบางจุด
ไปต้มติ
บักเขียบสุกยามนี้หวานแซ่บ
อันนี้เอาไหมเนี่ยไม่เอาหรอกให้มันเป็น
สุกแล้ว
หน่อไม้
มันเป็นนอ
ไม่มีแมงบ้งมาเจาะทางในเหมือนกับหน้าฝน
ตองเหรอ
ถ้าพอแบบนี้
เอาไป
ต้องฟ้าวปิดไปบ่มไว้
ต้ม
ไม่งั้น ซุมกระรอกกระแต
นะแกงก็ได้
จะมาลักเจาะไปกินก่อน Mango Flower กำลังเบ่งบานสะพรั่งทั่วทั้งต้น
ใส่ถุงไป
คาดว่าอีกไม่นาน จะออกหน่วยน้อย
เอามาด้วยสิ
มาให้พวกเราได้กินส้มกับพริกเกียร์กันอย่างแน่นอน
นี่ไง
นี่หักเอา หักเอาข้างในน่ะที่แตนเด้อ
กกกระเดาหลังบ้านคุณนายลูซี่จากมิชิแกนกำลังปลงดอกใหม่งามสะพรั่ง
อ๋อ
นี่ถือเป็นดอกของต้นไม้ ที่ได้รับความนิยมในการนำไปรับประทานเป็นอย่างมากในแถบนี้
อืม
ยิ่งถ้านำไปกินกับเมนูลาบ ถือว่าเด็ดสุดๆ โดยเฉพาะเมนูลาบวิลเดบีสหรือว่าจะเป็นลาบควายไบซันถือว่าขาดไม่ได้กันเลยทีเดียว
ต้ม
ส่วนการเก็บดอกกระเดานั้น แม่บ้านจะใช้ไม้เส้าในการแม่นเอา ส่วนที่อยู่สูง
อืม
จะใช้การขึ้นหาน เนื่องจากงามันน้อยไม่เหมาะที่จะไต่ไป
ไปทำไม ขาวๆนี่ไปกัน
ช่างภาพของเราได้จับภาพแมลงตัวนี้เอาไว้ได้
ต้มกิน
ตอนแรกคิดว่ามันตกน้ำ และกำลังสิชักตาย แต่ดูไปดูมา เจ้าแมลงตัวนี้ ที่จริงแล้วมันกำลังวิ่งเล่นบนผิวน้ำสร้างคลื่นเป็นวงกลมสวยงามอยู่ต่างหาก
ถ้าจะกินน้ำลูกปะลูกซ้าย
การเคลื่อนไหวเพื่อสร้างคลื่นบนผิวน้ำของมันดูคงที่และต่อเนื่องไม่มีหยุดพัก
บ่ค่อยถึงนั่น
ดูสวยงามแปลกตา และน่าพิศวงเป็นอย่างมาก เราไม่ทราบว่ามันเป็นแมลงชนิดใด ช่างภาพของเรา พยายามซูมเข้าใกล้ เพื่อให้เห็นตัวมันชัดๆ ดูลักษณะแล้ว คล้ายกับแมงกุดจี แต่มีการพึงปีกอ่อนออกมาที่ด้านข้าง นี่อาจจะเป็นแมลงกระเด้าน้ำสร้างคลื่นสายพันธุ์ใหม่ ที่เพิ่งถูกค้นพบเป็นครั้งแรกก็เป็นได้ ว้า ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นที่รู้จักและได้เห็นกันบ่อยอยู่แล้ว บางพื้นที่เรียกกันว่า แมงมุมน้ำ หรือทางการเรียกกันว่า จิงโจ้น้ำ พวกมันเป็นแมลงที่อาศัยอยู่บนผิวน้ำ มีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ส่วนตัวที่กำลังเห็นวิ่งเล่นบนผิวน้ำอยู่นี้ มีขนาดไม่เท่ากับหัวเข็มหมุดเลยด้วยซ้ำ
เอ้ย
ไปเนี่ย ฮะ
ส่วนเจ้าตัวนี้ คือปลาซิวหางแดง เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ปลาซิวที่มีขนาดเล็กที่สุดชนิดหนึ่ง พวกมันเป็นปลาที่มีรสชาติอร่อย ถ้าได้จำนวนมาก นำมาหมกใส่ใบผักอีตู่แซ่บ
เอ้ย มันหยัง
การรวมตัวกันของเจ้าแมลงพวกนี้ ดูแล้วราวกับกลุ่มวัยรุ่นเด็กแว้นกำลังรวมตัวกันเพื่อออกทริปไปดูหมอลำเรื่องต่อกรที่ลาสเวกัส แมลงหลายร้อยตัวพากันแตกเย้ยวๆรวมกลุ่มกันที่ผิวน้ำ ถ้าสังเกตให้ดี